สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ได้มาจุดเตาคือเก่าแล้วครับ ฝนตก อันมื้อเช้านี้ที่ว่าผมลงคลิปน้ำท่วมไปครับ ผมก็สะออกแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำนะครับ ก็เผาได้คือเก่าครับ เตาเฮาสำบายอยู่แล้วครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ตากฝนนะครับ อันนี้ไม้คายแก๊สแล้วนะครับ เห็นบ่ครับ ครับ คายแก๊สเร็วๆ ครับ เพราะว่าผมเอาวิธีแบบนี้แหละครับ เนี่ย เวลาผมเผาผมก็ย่างไม้ไปนำนะครับ ไม้จนแห้งจนเบานะครับ ไม้เปียกๆ ไม้อันสดนะครับ ผมเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ นี่มันบ่ไหม้ดอกครับ เพราะมันสิไหม้เฮาก็คีบออกนะครับ มันก็ดำนะครับ บ่เป็นหยัง แต่เวลาพอเฮาเอามาใส่เตาแล้วเฮาเอามาเผานะครับ ผมก็บอกเทคนิคแล้วว่ามันสิคายแก๊สเร็วๆ ครับ นะครับ ถ้าไม้แห้งแฮ่งดีนะครับ เนี่ย เอามาขางไฟแบบนี้แบบผมนะครับนะ เพื่อนๆ นะครับ หรือ FC ก็ได้ครับนะ แต่ถ้าเขามาชมคลิปผมแล้วนะครับ ให้ FC เฮ็ดแบบนี้นะครับ ไม้แห้งก็ซ่างนะครับ เวลา FC เผาถ่านนะครับ ให้เฮ็ดแบบนี้นะครับ ย่างไปนำเลยนะครับ ไม้คายแก๊สดีๆ นะครับ เนี่ย ผมเผานะครับ แป๊บเดียวนะครับ อันนี้ขนาดไม้สดนะครับ นี่ ผมย่างจนแห้งนะครับ นะ ผมก็สิเฮ็ดแบบนี้นะครับ นะ ที่ผมเฮ็ดบ่อยๆ แล้วก็เฮ็ดลงคลิปให้ FC เบิ่งบ่อยๆ นะครับ อันนี้เห็นบ่ครับ ไม้คายแก๊สแล้วผมกลับมาเผา ผมขนาดไม้ชื้นนะครับ นี่ ก็ยังคายแก๊สเร็วนะครับ เพราะว่าไม้มันโดนความร้อนมาแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมสิไหม้ทันทีจั่งซี้นะครับ เพื่อนๆ ลองแบบที่ผมบอกนั่นล่ะ ลองเอาฟืนอังไฟไว้จั่งซี้นะครับ แล้วพอเฮามาจุดเบิ่งดู ลุกบึบโลดนะครับ ถึงว่ามันสิเย็นก็ซ่างนะครับ มันสิติดเลย เพราะว่าหยังติ มันมีอันมวลของมันอยู่แล้วนะครับ การติดลุกไหม้ดีนะครับ ผมก็เลยมาบอกเทคนิค เวลาเพื่อนๆ มีปัญหาเรื่องการไม้คายแก๊สยากนะครับ เอาเทคนิคผมไปใช้ก็ได้ครับ เวลาเฮาเผาถ่าน ผมก็เฝ้าอยู่หน้าเตาแบบนี้นะครับ สนุกดีนะครับ บ่ได้ไปไสนะครับ เนี่ย เฮ็ดแบบผมก็ได้นี่ครับ เห็นบ่ เฮ็ดฮ้างขึ้นแล้วก็หยองฟืนไปนำ เห็นบ่ มันบ่ไหม้นะครับ ถ้าไหม้เฮาก็คีบออกแล้วก็เปลี่ยนพลิกคือกับอันเฮาปิ้งหมูปิ้งปลานี่แหละครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ คือกับเฮาปิ้งปลาหรือว่าปิ้งหมูปิ้งไก่จั่งซี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเทคนิคมาบอกดีๆ แบบนี้แหละครับ ถ้าอยากให้ไม้คายแก๊สก็เฮ็ดแบบผมครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ